สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ทักทายสบายดีพี่น้อง ยามเช้าจ้าพี่น้อง จ้า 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 สาวไผ่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดกินจ้า มื้อนี้ตื่นเช้ามากะฝนตกเลยพี่น้องจ้า บรรยากาศดีดีพี่น้อง เบิ่งแหน่บรรยากาศ ฝนก็ตกจ้าพี่น้องจ้า ยามมื้อเช้าแบบนี้ไปไสก็บ่ได้พี่น้องจ้า แต่เก่าว่าพากันไปหากิน ซ่ำนี้บ่ได้อยู่แล้วพี่น้อง มื้อนี้แบบฝนตกพี่น้อง ตื่นเช้ามาเห็นแต่หน้าฝนพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปไสก็บ่ได้ไปพี่น้อง ฝนตกพี่น้องจ้า เปียกไปเบิดเลย ดู ดูสภาพ เปียกแซะไปหมดเลย ไปเบิ่งพี่น้องจ้าว่ามันจะมีหยังกิน เดี๋ยวเราไปหาเฮ็ดแนวกินก่อนพี่น้องจ้า แล้วก็สิกินอันอีสัง น่าสิได้กินลาบเทา ลาบเทาเมื่อคืนนี่พี่น้องจ้า เพราะว่ามันบ่มีคนหลายเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่สามสี่คนกินนะพี่น้อง ก็เลยบ่เบิด ก็เลยจะมากินยามเช้าพี่น้อง เอาไว้กินยามเช้านำ บรรยากาศฝนตกจ้า ฝนก็ตก ไปเฮือนครัวกันเลยพี่น้อง ทุกคน พากันเฮ็ดหยังวะ พากันนั่งเบิ่งนะ จ้องคักจ้องแน่ น้องฟ้าใสกันหุงข้าว คุณยาย คือเบิ่งคักแท้ <laughs> มันเบิ่งหนังพี่น้อง ฝนตกบ่ได้พากันไปไส พากันเบิ่งหนังวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้อง เดี๋ยว เกิดอุบัติเหตุ
ตื่นนะ เออ นี่ซี่ก็ล่มแต่บ่
ของสายไฟ ตาย แม่มีซังแม่ ผูกไว้อยู่ห้อง หัวยังปอดออกมาแข่งฝนอยู่ เปียกเบิดแหละ เปียกเบิดแล้ว เข้าฮ่มอยู่ก็ยังปอดหัวออกมาเนาะลูก งัวเฮา เปียกเบิด เปียกเบิด ເບິ່ງແດ່ໝາກຂຽບເຮົານະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ເອົາອັນປິດລົງມາໂບມ ຕອນປິດລົງມາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເລີຍ. ຕອນດຽວຈ້າ ອີກຈັກສອງສາມມື້ກໍໄດ້ເກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ. ໝາກຂຽບຂອງເຮົາກໍດົກດົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ປີນີ້ນະ ກິນນຳກໍຈົນຊິບໍ່ທັນ ໝາກຂຽບເຮົານະ ເບິ່ງແດ່ ປ້າດ สวยมากเลย ບັນຍາກາດກໍດີດີ ໝາກຂຽບໝາກກະຍັງ ຝົນຕົກ ຝົນດີ ປີນີ້ນະ ໄດ້ກິນເບິດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໝາກຂຽບຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງ ໝາກຂຽບຈ້າ ໝາກຂຽບພີ່ນ້ອງ ໝາກຂຽບຫຼືວ່ານ້ອຍໜ່າເດີຈ້າພີ່ນ້ອງຈ້າ. ສຸກແລ້ວນີ້ ສຸກແລ້ວນີ້ ສຸກແລ້ວຈ້າ. ມາຫຼາຍໆ ຍາຍເອົາໄວ້ ມາຕໍ່ລົງ ແນ່ <laughs> ແລ້ວກະໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນນີ້. ອຸ້ຍ ແມ່ເອີຍ ສຸກບໍ່ລະແມ່? ພີ່ນ້ອງ ແຕກມາຍຸມາຍະຢູ່. <laughs> ນີ້ຈ້າ ໝາກຂຽບເດີພີ່ນ້ອງ ຊື້ໝາກຂຽບຊ່ອຍສາວໄພນະພີ່ນ້ອງຈ້າ. ໄດ້ໝາກຂຽບໝາກຫຼາຍໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ປູກເອງ ອອແກນິກຈ້າ ໄມ່ມີສານນະຈ້າທຸກຄົນ ສຸກຈາກທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ. ມາເດີ ໃຜຢາກ ລູກໃຫຍ່ໆແບບນີ້ເລີຍຈ້າ ນີ້ໆໆ ລູກໃຫຍ່ໆແບບນີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ລູກລະເບີດ ໃຫຍ່ແຮງພີ່ນ້ອງ ເນື້ອฉ่ำມາກເລີຍ ແລ້ວກໍຫວານພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ມີແຕ່ໜ່ວຍໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີຈ້າ ໃຜຢາກເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ບ້ານເຮົາໄປເຍືອງມາ ປ້າວ ໜ່ວຍຫອຍພີ່ນ້ອງ ອີຫຍັງເກາະ ສອງໂຕນີ້ກໍໄດ້ ອອກໄປເວີຍ ມາວົນແລ້ວນະ. ພີ່ນ້ອງ ໜ່ວຍຫອຍ ຜູ້ໃດຢາກກໍສັ່ງມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຫອຍພີ່ນ້ອງ ຫອຍຈູບເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຫອຍເດີ ແມ່ ສະບັດໜ່ວຍໃຫຍ່ແທ້ແມ່. ຫອຍລູກຫອຍ ເອົາມາໜ່ອຍແມ່ລູກ ລັກຫອຍໄປກິນແຫຼະ ມົວນາມາໜ້ອຍ. ແມ່ເອີຍ ມັນໄຕ່ໜີເບິດລະແມ່. ຈັບອອກແມ່. ມາ ເຮົາຊິເລືອກໝາກຂຽບໄວ້ກ່ອນ ຈັ່ງໄປເບິ່ງ. ເຮົາຊິກິນອັນເທົາຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເລືອກເອົາ ມາ ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນຊາດຫຍອກກັນເດ້.
โอ้ จนเละ
ตอนต้องถึงก่อน ออกก่อน
โอ้ย จะแม่นซา ถ่านมันแพง นี่ เดี๋ยวจะมา พี่น้อง ดูหน่วยนี่ดิ ใหญ่แฮงพี่น้องจ้านี่ คุ้มค่าเลย ปลา ใหญ่แฮงพี่น้อง เนื้อเน้นๆ เลยเด้อจ้า นี่ สุกแล้วพร้อมทานพี่น้อง สุกแล้วจ้า พร้อมทานเลย บ่ได้อัน ของเขาเจ้าเอาลงคาบ่ได้ใหญ่คือของเฮาเลยแม่ ท่อกำปั้นบักตะวันนี่แหละ น้อยกว่าตัวนี้อีก กล้องมันพูนอยู่ติ เนี่ย สุกส่ำนี่พี่น้องจ๋า แล้วก็ตัวที่เฮายังบ่มกัน ยังนุ่มๆ ยังนุ่มๆ อยู่พี่น้องจ๋า นุ่มๆ ก็เฮาก็สิพาเอามื้ออื่น น่าสิได้พี่น้องจ๋า ตอนนี้กินตัวนี้ไปก่อนเด้อจ้า ก็จะไปสิปอกก่อนพี่น้อง จ้าพี่น้อง สบายสิเริ่มตำกันเลยจ้า สบายสิตำอันกับน้ำอันกะปิเด้อพี่น้องเด้อ ตำแจ่วกะปิกินกับอันต้มหน่อไม้พี่น้องจ้า ใส่กระเทียมลงไป ตอนนี้สบายกำลังต้มน้ำ ต้มน้ำร้อน มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย พามาถ่ายบรรยากาศยามฝนตกพี่น้องจ้า ฝนตกยามเช้าจ้า บรรยากาศดีดีพี่น้อง แล้วก็จะมาเฮ็ดกินให้พี่น้องเบิ่ง กินก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลายดอกพี่น้องจ้า เพราะว่าของกินเฮาก็มีอยู่แล้วจ้า เฮ็ดไว้แต่เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังหลาย ยามมื้อเช้ามีแต่เฮ็ดแจ่วไว้ของอันน่ะ หน่อไม้ก็ต้มแล้วแหละแต่คืนนี้พี่น้อง ต้มไว้แต่เมื่อคืนนี้ แล้วก็ลาบเทาเฮาก็เฮ็ดไว้แต่เมื่อคืนนี้พี่น้องจ้า เพราะว่าเฮากินก็บ่ได้เบิดนะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังหลาย ยามมื้อเช้ามาเฮาก็เฮ็ดเอาแต่แจ่ว เราจะมาทำแจ่วกะปิเด้อจ้า มาเด้อ ไผอยากพี่น้อง บ้านสาวไผ่ โอ้ย มาหยอกกันอยู่นี่อีกแหละ มา สาวไผ่เริ่มตำ ตำให้มันแหลกๆ ไปเลยจ้า แจ่วกะปิแซ่บๆ ข้นๆ กินกับข้าวสวยอร่อยๆ พี่น้อง อู้ อยากเลย ซีอิ๊ว กะปิของเฮา เฮาก็จะเอาเป็นกะปิอันนี้เด้อพี่น้อง กะปิหวีด จะได้แซ่บจ้า เวลาเฮาตำ มันจะได้ออกรสชาติหวานๆ นัวๆ เข้มข้นดีพี่น้อง มันจะบ่แข็งคือกะปิไทยเด้อพี่น้อง ดูละ หอมมาก หอมมากเลย เราไปเอาน้ำฮ้อนก่อนพี่น้อง บีบมะนาวลงไปพี่น้อง คือฮ้อนแท้ จองมาก็บ่มีเนาะ เราไปเอาอันนั้นจองเขาไป หอมแฮงพี่น้อง หอมเลย ลืมใส่น้ำปลา ไป เดี๋ยวจะไปเอาหมากอันแข้งมาใส่ก่อน แล้วก็จะไปกินข้าวกันพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวไผ่ก็สิจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจน้องหล้าเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้สาวไผ่ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอตัวไปกินข้าวก่อนพี่น้อง